아빠도
아, เปรี้ยว 한번 먹어봐.
우리는 같이 사랑해요.
ยอดอ่อนถั่วลันเตาค่ะ น่ากินมาก งาม
어디 심었어?
연계 있어요. 서연 핀 심어요.
어.
그릇 하는
아.
เหลืออยู่ประมาณ10ต้น เดี๋ยวเอาไว้ปลูกข้างนอกกันค่ะ ตรงหน้าถนน ที่มันจะมีกระบะสีแบบน้ำเงินที่เราไปจัดสวนกันไว้ค่ะ มันมีว่างอยู่อันนึง ต้นดอกแต่นางฟ้าได้มาตั้งแต่รอบโน้นที่ไปโบสถ์ค่ะจำได้ไหมคะ ที่โบสถ์ให้มา2ต้น แต่อีกต้นนึงตายแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศที่บ้านเย็นมากเลยนะคะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวก็เลยต้องย้ายต้นไม้ออกไปปลูกข้างนอกกันค่ะ
พอเข้า
뿌리가 안 들어가네.
ที่ซอไม่เอาต้นไม้ปลูกลงดินเลยก็เพราะว่าพอเข้าหน้าหนาวเราก็จะต้องได้ยกต้นไม้ต้นนี้นะ เข้าไปเก็บไว้ในบ้านอีกเหมือนเดิมค่ะ และถ้านำกระถางต้นไม้ปลูกลงดินและใช้ดินถมอีกทีนึง ก็จะทำให้ต้นไม้ไม่ต้องคอยรดน้ำบ่อยๆก็จะไม่ค่อยแห้งด้วยค่ะ
ดินก็
ต้นไม้ก็จะสวยมากเป็นพิเศษค่ะ ซอก็จะนำผักที่ไปเก็บมาจาก EP 955 ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูคลิปนั้นก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะคะ จะได้ต่อเนื่องกันค่ะ ผักที่เก็บมาก็เอามาลวกน้ำแล้วก็น็อกน้ำเย็นเพื่อจะเอาไปกินกับน้ำพริกวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ทุกคน จะมียอดถั่วลันเตาอ่อนนี่แหละที่ซอยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกินดูค่ะ พอลวกเสร็จแล้วก็น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาทอดปลาค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะ ซอน่าจะใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะทุกคน ใส่ปลาลงไปในกระทะ แล้วก็ใช้น้ำมันราดลงไปสักหน่อยนึง ก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ค่อนไปทางกลางๆนิดนึงค่ะ แล้วก็คั่วคั่วคั่วตลอดนะคะ ก็จะได้ปลาหน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ทอดปลาได้แล้วนะคะ แล้วก็สุกทั่วถึงด้วยค่ะ มีใครเคยกินน้ำพริกปลาร้าพม่าบ้างคะ มีอยู่วันนึงอ่ะซอไปเห็นคนพม่าเขากินน้ำพริกตัวนี้แหละกับผักลวกดูเขากินทุกวันทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ไปดูบ้านเขาด้วยดูจนแบบอยากกินน้ำพริกเหมือนเขาเลยก็จนไปดูว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
พอรู้ว่าสิ่งที่เขาปรุงลงไปอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่กลับอร่อยมากเลย วันนี้ก็เลยเอาสูตรมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ก็นำปลาร้าที่เรามีในบ้านนี่แหละเอามาสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปพอให้ปลาร้าไม่เค็มมากค่ะ แต่ก็ยังมีความเค็มอยู่ และนี่คือทีเด็ดใส่ผงขมิ้นลงไปค่ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่ามันจะต้องมีกลิ่นแปลกๆแน่เลยก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ
คน แล้ว
แต่พอปลาร้าเจอผงขมิ้นนะ มันผสมกันแล้วมันได้กลิ่นหอมออกมานะคะทำให้กลิ่นปลาร้าไม่เด่นเกินไป แล้วก็ผงขมิ้นไม่เด่นเกิน กลับกลายเป็นว่าหอมมากเลยค่ะ
ไป
จากนั้นก็เทใส่ในหม้อเหมือนเดิม แล้วก็นำเครื่องที่เราตำไว้ เอามาใส่ลงไปค่ะ ตัวนี้แหละจะทำให้ทุกอย่างอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยทุกคน ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับผักลวกนะคะ ก็จะมีผักชีล้อมลวก ผักสลัดป่าลวก หรือยอดถั่วลันเตาป่าลวก กินกับปลาสะทงขัวน้ำมันนะ ยอดอ่อนผักกาดเอามาดองค่ะ คล้ายๆกับสมผักเสียนสมผักกุมเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยแซ่บมากๆเลย ขอปลาแห้งหน่อยเอาไปจี้เส้นส้นที่กินโอเค
음,
이거?
เย้ ขอบคุณนะคะ감사합니다
맛있다.
음. 고소해.
음,
그냥 먹어도 맛있어.
바삭바삭하 네.
과 자 같아.
음.
감사합니다. มันแซ่บ
과자 같아, 과자.
음,
음. 어?
이렇게 먹어.
매장. 이것도 고기.
아빠도
아, 삐아오 한번 먹어봐.
우리 같이 사랑해요. 아, 좋다.
맛있어?
음.
좋 다.
원 래 신 거 좋아해.
응. 아빠 삐아오 제일 좋아.
예, 좋아. ยอดอ่อนถั่วลันเตาป่าลวกก็มีความคล้ายกับยอดถั่วลันเตาที่เราปลูกในสวนเหมือนกันนะทุกคนกินแทนกันได้ค่ะ ส่วนผักสลัดป่าก็คล้ายๆกับผักสลัดบ้านเราแต่ว่าขมค่ะ พอลวกแล้วความขมก็น้อยลง ส่วนผักชีล้อมไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่ว่าจะกินสดหรือกินลวกนะ ก็อร่อยค่ะผักตัวเนี้ย มันอร่อยผักสด
น้ำจิ้มเนี่ยมาเหรอ
อืม ดีไป
맛있게 드셨어요?
มาเอื้อยกินข้าวกับหนูต่อ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้ากับผักลวก จ้าแซ่บอยู่
ของหนูก็ผักเต็มบ้านนะ
เป็นบอ
จ้ะ
ช่วงนี้ผักหลายเนาะ
จ้ะ
มาเดินกินข้าวอีกรอบ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับผมหน้าม้านักหนานะทุกคน ทุกปีก็จะแบบ อ่อนอวยอยู่กับผมหน้าม้าค่ะ ตัดดีบ่ตัดดี ก็รู้อยู่ว่าถ้าตัดเสร็จหลังจากนั้นมันก็จะต้องเหน็บกิ๊บ มันก็ต้องมีปัด ปัดขึ้นปัดลงจัดทรงอยู่นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายรำคาญเหน็บกิ๊บซะเลย มันก็เป็นแบบนั้นทุกรอบค่ะ แต่รอบนี้ก็อยากตัดอีกเหมือนเดิมก็เอ้ย ตัดก็ตัดซะสนอก
หอมจัง
왜?
พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะไปชมดอกไม้สวยๆหรือยังคะกดบายโย
이렇게 우리 서연 이, 서연이, 서연이 사랑해.
ค่ะไป สยันสลังเง
서연 이 막 이뻐 왜? 우리는 믿고.
แต่งตัวไปสวนดอกไม้ค่ะ ทุกคนก็เลยแต่งตัวน่ารักน่ารักหน่อยนะคะพอดีจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้ นี่ค่ะ
รักแข่งขันด้วยนะครับ
โอ้โห
สุดๆเอาทำไมไม่เดินเข้ามาข้างในเอามารถ
ทุกคนคะ ยังไม่ทันเข้าไปในงานเลยค่ะแค่เดินลงมาจากรถนะ มันก็อยู่ตรงลานจอดรถเลยค่ะ
ว้าว
คือทุกคนพุ่งไปที่ดอกไม้ก่อนเลยค่ะ
สวยมาก โอ้ยทุกคนดูสิ
แตกแยกตัวออกไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
สวยสุดๆเลย
ไม่มีใครสนใจกันเลยนะตอนนี้เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลยทุกคน <laughs> พ่อปู่กับถ่ายรูปอยู่มุมนึงแม่ย่าก็อยู่มุมนึงค่ะ
เขาปลูกแบบว่ามันหลายสีรวมกันนะคะมันเลยแบบสวยมาก
ซอก็จะไปอีกมุมนึงแล้วบัดนี้เป็นสวนดอกทิวลิปใกล้บ้านค่ะ อยู่ที่เยซาน อันนี้แค่ทางเข้านะทุกคน ลึกเข้าไปอีกสวยมากเลย อยากให้ทุกคนรอติดตามรับชมค่ะ แล้วก็มีหมอลำซิ่งด้วย แต่หมอลำซิ่งบ้านเขาไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะ คนจะน้อยหน่อยค่ะ ก่อนจะเข้าไปในงานก็จะต้องมาซื้อตั๋วก่อนค่ะ ค่าบัตรเข้าคนละ 15,000 วอนค่ะ คนไทยกับคนเกาหลีราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ส่วนพ่อปู่นี่จะไม่เหมือนเพื่อนค่ะ พ่อปู่อายุเยอะก็จะจ่ายถูกหน่อยแค่ 11,000 วอนค่ะจะจ่ายบัตรอยู่ๆพ่อปู่ก็ยื่นแบงค์1ดอลลาร์ให้ซอค่ะ
ค่ะตอนกำลัง
ซอนึกในใจว่าพ่อปู่ไปเอาเงินดอลลาร์มาจากไหนนะ
그 전 부터 있어 요. 서연
เพราะว่าพ่อก็อยู่กับเราตลอด
났 다 갔어. 태국 가 서
ยังไม่เคยเห็นพ่อปู่ไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะ นอกจากประเทศไทยเนาะ ซอก็เลยรับไว้ด้วยความดีใจค่ะทุกคน ถือว่าเป็นขวัญถุงจากพ่อปู่ในวันทิวลิปเป่งบานค่ะ
สองสาม ชะ
คราวนี้ก็เดินลงมาข้างล่างค่ะ ลงมาเจอพ่อปู่แม่ย่านะ คราวนี้พ่อปู่แม่ย่าสิพาไปเบิ่งสัตว์ค่ะ อันตัวนี้ชื่อหยังก่อนนะ ลืม แล้วก็พาซอมาดูไก่ค่ะ ที่บ้านก็เลี้ยงไก่นะ แล้วก็พามาดูไก่น่ารักอีกแล้วค่ะ ไก่อะไรไม่รู้ว่าน่ารักมากตัวเนี้ย หลายวันก่อนนะคะ ซอก็คิดในใจค่ะ แต่คิดเสียงดังนิดหน่อยจนพ่อปู่ได้ยินแผนการหมดเลยนะคะ คือว่าอย่างนี้ค่ะทุกคน ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่นั่งใช่ไหม มันจะมีเก้าอี้นั่งอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้นั่งเลยค่ะ คือมันวางมาหลายปีแล้วมันไม่ค่อยมีคนนั่งเลย ส่วนใหญ่ก็จะนั่งในเถียงนากันหมดนะคะ แต่เวลาที่ซอล้างผักอะ ซอรู้สึกว่าซิงค์ล้างผักของซอมันวางผักวางของไม่พอค่ะ ก็เลยคิดในใจดังๆว่าถ้าเปลี่ยนจากตรงที่นั่งตรงเนี้ยเป็นที่วางของคงจะดีเนาะ พอตื่นเช้าขึ้นมานะคะ โปรเจกต์งานของพ่อปู่ก็คือแบบเกือบเสร็จ 100% ค่ะ แต่ซอนะงงมากเลยว่าพ่อรู้ได้ไงว่าเราต้องการความกว้างประมาณนี้ ความสูงประมาณนี้ คือพ่อทำออกมาได้พอดีที่ต้องการเลยค่ะ พูดนิดเดียวเอง แต่ทำไมทำถูกต้องหมดเลย ทำความสะอาดบ้านอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงแมวร้องเมียวเมียว เป็นเสียงหวานๆค่ะทุกคน หันไปดูอีกทีนึง เฮ้ย พ่อนำโชคมาค่ะ พ่อนำโชคอายุเยอะแล้ว หน้าตาเหมือนนำโชคทุกอย่างเลยค่ะ เขามาขอข้าวกินแล้วก็ให้เราจับหัวด้วยนะคะ จริงๆซอก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นพ่อนำโชคหรือเปล่า แต่ว่าที่บ้านเวลาเห็นแมวตัวนี้มาก็จะพาเรียกว่าพ่อนำโชค พ่อนำโชคนะคะ เพราะว่าเขาแก่กว่าน้ำโชคค่ะ แล้วก็สีเหมือนน้ำโชคด้วยค่ะ ก็เลยให้เรียกพ่อนำโชคนะคะแม่ย่าเดินมาเห็นทำความสะอาดบ้านให้ดีใจตบมือแปะแปะไออีกูไออีกูพูดแหละ ซอก็เดินไปบอกแม่ย่าค่ะว่าถุงอยู่ตรงนี้ กระสอบอยู่ตรงนี้ กล่องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไปบอกเขาว่าเราจัดบ้านเนี้ยเราเอาอะไรไปวางไว้ตรงไหน เวลาพ่อปู่จะใช้งานกับแม่ย่าเนี่ยก็จะได้หาเจอค่ะ พ่อปู่ก็ไปตลาดกับแม่มาเมื่อกี้ไปซื้อสเปรย์มาค่ะ เป็นสเปรย์พ่นกันสนิมนะคะ ซอก็ไม่รู้นะ เมื่อก่อนซอคิดว่ามันเป็นสีค่ะ แต่พ่อบอกว่ามันจะทำให้ไม่มีสนิมขึ้น
감사합니 다.
이뻐 요?
와 지 예 뻐 요.
오 케 이.
และพ่อปู่ก็นำสังกะสีที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอามายึดไว้แบบนี้ค่ะ ทำเป็นโต๊ะ นี่ทุกคนประหยัดมา ไม่ได้ซื้อสักบาทเลยค่ะ พ่อปู่เป็นช่างนะคะ ทำได้หมดเลย และส่วนโต๊ะอันเก่าที่ย้ายออกมาก็จะเอามาไว้มุมนี้ค่ะ
아유, ชีวิตดีโอ้ย
ก็รู้สึกเหมือนกันเราทำให้รู้สึก
ชีวิตดี 짧은
ใช่ใช่ไม่ใช่แบบนี้หรอก
됐어. 오.
ได้กุหลาบพุ่มมาปลูกค่ะ ไม่ใช่กุหลาบเลื้อยนะคะ เขาจะออกดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ซอได้สีม่วงมา1ต้น แล้วก็ได้สีส้มมา1ต้นค่ะ ซอและครอบครัวที่เกาหลีและที่เมืองไทยขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามและเข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป EP นี้สวัสดีค่ะ